เจ้าหมาที่ท่านผู้ฟังเห็นทำท่ากลัวสุดชีวิตอยู่ในรูปเนี่ยคือภาพถ่ายที่พี่สาวของผมถ่ายส่งมาให้ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ฟัง ผมมีพี่สาวอยู่ท่านหนึ่งทำงานด้วยกันครับ เคยอยู่บริษัทเดียวกัน เมื่อสักประมาณ 25 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณสัก 25 ปีที่แล้ว และแกก็ลาออกไปทำงานบริษัทอื่น แต่ก็ยังหนีกันไม่พ้นครับ เจอกันในวงการบ่อยๆ ทุกวันนี้แกก็เป็นลูกค้าผมบ้าง ผมก็เป็นลูกค้าแกบ้าง ก็เรียกแกว่าพี่นีแล้วกันครับ พี่นีนี่เป็นเซลล์ที่มากความสามารถท่านหนึ่งในวงการ เริ่มเรื่องก็คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยแหละครับ อยู่ๆพี่นีก็โทรหาผมตอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ ผมก็ตกใจมากเลยนะ บอกเอ๊ะสงสัยยังไม่ได้บอกแกเรื่องงานว่ะ เรื่องของที่แกฝากหา พอรับสายปุ๊บผมก็พูดเรื่องงานทันทีบอกพี่ผมยังหาไม่ได้ แกบอกไม่ใช่เรื่องงาน ผมก็ถามอ้าวพี่แล้วมันเรื่องอะไรล่ะ แกบอกเฮ้ย จตุพรช่วยพี่หน่อยเนี่ยได้เรื่องแล้วเนี่ย ผมถามเกิดอะไรขึ้นครับพี่ แกก็เล่าให้ฟังว่าหมาพี่เนี่ยกำลังเล่นกับมันอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ๆมันก็หยุดเล่นกับพี่ แล้วก็เห่าด้วยเสียงอันดังถึง2 ครั้ง แล้วถัดจากนั้นมันก็เลิกเล่นเลย มันก็กระโดดขึ้นมาอยู่บนตักพี่นีแล้วก็ไม่ยอมลงไปไหนครับ ทำท่ากลัวสุดชีวิตหมา อย่างที่ท่านผู้ฟังเห็นอยู่ในรูปนี่แหละ เจ้าหมาตัวนี้เป็นหมาพันธุ์เล็กครับ พี่นีบอกว่าแกเอามันมาเลี้ยงตั้งแต่เดือนกุมภาปีนี้ อยู่ที่บ้านมาหลายเดือนแล้ว ปกติก็จะเล่นกับแก เป็นหมาที่เลี้ยงในบ้านนะครับ ไม่ได้เป็นหมาเลี้ยงนอกบ้าน ก็คงจะดูกันออกเป็นหมาพันธุ์เล็ก พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้พี่นีก็ตกใจขึ้นมา โทรมาหาผม ผมก็บอกเอ้าพี่นีมันเป็นยังไง แกก็บอกว่าพอกระโดดขึ้นมาบนตักแกแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยอมลงเลยนะ ก็หันไปมองซ้ายมองขวาเหมือนกับมีคนเดินแล้วมันมองตามประมาณนี้ ผมก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลก็บอกอ๋อพี่นีมันคงไม่มีอะไรมากหรอกครับ น่าจะมีผีเข้าบ้านพี่อะ เท่านั้นครับ พี่นีกรี๊ดดังลั่น <laughs> แกบอกว่าเฮ้ยจะตุกไปพูดงี้ได้ยังไง ผมบอกเอ้าก็จากประสบการณ์น่ะก็สัตว์จำพวกนี้มันสามารถเห็นผีเห็นเทวดาได้ครับ เห็นท่าไม่ดีผมก็ถามว่าเอ้าพี่นีครับ แล้วแฟนพี่กับลูกพี่ไปไหนอ่ะ แกก็บอกว่าเนี่ยเขาไปเมืองนอกกัน ไป กรุงปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ผมจำไม่ได้ละแต่ว่าไปเมืองจีนนี่แหละ ทั้งบ้านก็เหลือพี่นีคนเดียวกับหมาอีกหนึ่งตัว ผมก็บอกอ้าวยุ่งแล้วสิ เอายังไง แกก็บอกว่าให้ผมเนี่ยทำยังไงก็ได้ช่วยกันหน่อย ผมก็เอ๊ะไอเราจะทำยังไงเนาะไม่มีความสามารถ ที่จะถอดจิตถอดวิญญาณไปบ้านพี่นีซะด้วย ผมก็พยายามจะถามแกว่าพี่แล้วยังไงเนี่ยมันเป็นห้องแบบไหน แกก็บอกว่าห้องนี้เป็นห้องนอนของแกเองนี่แหละครับ บ้านหลังนี้ก็อยู่มา8 ปีแล้ว แล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แกก็เลยใจเสีย ผมก็บอกว่าพี่นี่ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้พี่ เดี๋ยวเนี่ยพี่มีห้องพระไหมเนี่ย พี่ขึ้นไป จุดธูปจุดเทียนหน่อยดีไหม แกก็บอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาไม่มีธูปกัน เพราะว่ากลัวว่าจุดแล้วจะกลัวไฟไหม้ ผมก็เอาไงวะ ก็เลยตัดสินใจเอางั้นเอางี้แล้วกัน ก็เลยวิ่งขึ้นไปที่ห้องพระที่บ้านครับ กะว่าจะขอพึ่งความสามารถของวัวธนูกับวิญญาณที่อยู่กับผมนี่แหละ ผมก็บอกพี่นีบอกเอางี้พี่นี เดี๋ยวพี่บอกชื่อนามสกุลพี่มา เดี๋ยวผมจะจัดการเนี่ยส่งวิญญาณไปช่วยให้เขาเจรจาให้ พี่นีก็ฟังผมเสร็จแกก็จับใจความได้ว่าผมจะส่งผีไปเพิ่ม เท่านั้นเองครับท่านผู้ฟัง หนังเป็นคนละม้วนแกบอกเอ้ยไม่ต้องส่งมา เธอจะส่งมาทำไม ผมนี่ฮาลั่นเลย บอกอ้าวแล้วจะให้ผมช่วยยังไงล่ะพี่ ก็พี่ที่ผ่านมานี่พี่ก็ไม่เลี้ยงวัวธนูควายธนูไว้เลยเนี่ยในบ้านเนี่ยไม่มีวิญญาณอารักขาเลยก็อยู่ๆวิญญาณอื่นก็เข้ามาได้ แต่ผมก็มองในแง่ดีผมบอกพี่นี่ครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าที่ก็ได้ ท่านอาจจะโผล่มาพอดีแล้วไอ้เจ้าหมามันก็เพิ่งมาอยู่มันก็ไม่รู้ว่าใครมันก็เพิ่งเห็น เพราะว่าปกติที่บ้านของทุกคนเนี่ยครับก็จะมีผีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไปสรรหาดูที่ไหน เพียงแต่ว่าที่ไม่เห็นเพราะว่ามันไม่มีความสามารถจะเห็นกันก็เท่านั้นเอง หลังจากที่ผมโดนพี่นีโวยมาผมก็คิดสูตรใหม่ครับท่านผู้ฟัง ผมก็เลยบอกว่าพี่นีเอางี้ ถ้าในเมื่อพี่เองเนี่ยธูปก็ไม่มี ให้พี่ตั้งจิตให้มั่นนะครับ แล้วก็บอกกับวิญญาณว่า เอาอย่างนี้ อย่าเพิ่งมาทำอะไรให้ตกใจกลัวเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะใส่บาตรแล้วก็จะกรวดน้ำไปให้ พี่นีบอกโอเค กู๊ดไอเดียครับ ก็เลยวางสายแยกย้ายกันไป แต่ผมก็ด้วยความเป็นห่วงครับ วันรุ่งขึ้นเนี่ยประมาณ 9 นาฬิกา ผมก็รีบโทรหาพี่สาวคนสวยของผมทันที ผมก็บอกว่าพี่ แล้วเมื่อคืนพี่ทำยังไงล่ะครับเนี่ย แกก็บอกว่าแกก็ย้ายห้องนอนสิครับท่านผู้ฟัง นอนไหวเหรอ จากห้องนอนที่เคยนอนอยู่ทุกคืนก็อยู่ไม่ได้ครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นห้องอื่น แต่ว่าตอนกลางคืนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นอนหลับเป็นปกติดี แล้วพี่นีก็เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากวางสายผมแกก็โทรไปคุยกับสามีที่ต่างประเทศนะครับที่เมืองนอก สามีแกก็ปลอบว่าอ๋อไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยบางทีมันเห็นเงามันในกระจกอ่ะมันยังตกใจกลัวเลย มันเป็นหมาขี้กลัวพอวันรุ่งขึ้นนะครับพี่นีก็เลยทดลองดูซิว่ามันเป็นอย่างที่สามีแกพูดหรือเปล่า แกก็อุ้มเจ้าหมานี่แหละครับเฉียดไปเฉียดมาตรงหน้าตู้ จนแกบอกว่าหน้ามันจะชนกระจกอยู่แล้วจตุพรพี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะสนใจมองกระจกตรงไหนเลย ก็แสดงว่าสมมติฐานของสามีเนี่ยเป็นอันตกไป เจ้าหมาน้อยผู้น่าสงสารเนี่ยนะครับ ผมก็ดูโง่เฮงเจ้าหมาตัวนี้แล้วเนี่ยก็คิดในใจว่าแหมถ้าเมื่อไหร่เนี่ยโจรบุกเข้าบ้านพี่นีสงสัยหมามันจะช็อกตายก่อนเจ้าของนะครับเพราะว่าท่าทางเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นหมาขี้กลัว ไม่ค่อยได้เป็นหมาสายบู๊ พอคุยกันไปคุยกันมาพี่นีบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวพี่จะออกจากออฟฟิศเนี่ยพี่จะไปซื้อของใส่บาตรก่อนเดี๋ยวไม่ทันพระฉันเพล ก็ปรากฏว่าเรื่องพี่นีก็จบลงด้วยดีด้วยการที่แกตั้งจิตอธิษฐานขอใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าวิญญาณดวงนั้นน่ะที่มาอยู่ในบ้านพี่นี อาจจะเป็นวิญญาณเจ้าที่หรือว่าวิญญาณญาติพี่นีเองมา หรือจะเป็นวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณอะไรก็สุดแท้แต่จะเดาแต่ว่าสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีหวังว่าเพื่อนได้ฟังแล้วถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์นี้ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ